สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยลาวพัฒนามื้อนี้ วันที่ 8 ธันวาคม 2564 ครับ ได้นำเลขทักษาเด่นประจำมื้อนี้ครับ มาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันครับ เลขเด่นมื้อนี้มี 45692 ครับ 4569 ครับ 4 ตัว คัน 5 ตัวก็ 45692 ครับ เป็น 3 ตัว จับ 3 ตัวก็ 564 459 245 956 652 926 ครับ เดี๋ยวสิเน้นให้อีกทีครับ ช่วงท้ายๆคลิปครับ ครับ จับเป็น 2 ตัวก็มี 45 46 49 42 56 59 52 69 62 92 ครับ ถ้าสายวิ่งรูดครับ 4 กับ 5 ครับ สายวิ่งรูดให้ 4 กับ 5 ตัวเดียวให้ 4 ครับ อย่าลืมกลับสลับตัวเด้อครับ ครับ บัดนี้เน้นครับ เน้น 3 ตัวก็ 564 245 652 ครับ เน้น 245 แล้วครับ 3 เน้น 2 ตัวครับ 45 46 49 56 52 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ